ขอกราบสวัสดีกับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งเกมนี้เราจะมาเล่นเป็น map เกมปลาฉลามนะครับ เราจะมาล่าไข่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เราจะมาล่าเทศกาลล่าไข่กันเหมือนเดิมนะครับ นะครับเราก็มาดูกันเลย ผมอยากเป็นมนุษย์มากกว่านะครับ ไม่ค่อยอยากเป็นฉลามนะครับ โอเคนะครับทุกคน เราก็มาลุยกันต่อเลยนะทุกคน ทุกคนจะต้องหากุญแจมาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วทุกคนก็จะสามารถลงไปได้นะ แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะเสียบลงไปได้ไหมครับ เพราะมันต้องเป็นกุญแจด้วยครับ ผมง่วงอะทุกคน โอ้ ทุกคน นี่นะ นี้เนี่ยเราจะได้ขี่เรือนี้กันเหรอ มาดูกันนะทุกคนว่าใครจะได้เป็นปลาฉลามนะ น่าจะไม่ใช่ผมแน่เลย ถึงผมเป็นผมก็จะไม่ดีใจนะครับ โอเค ผมไม่ได้เป็นนะครับ นะครับ เราต้องเตรียมปืนเอาไว้นะครับทุกคน ให้พร้อม เฮ้ย ทุกคน ผมบั๊ก ถ้าบั๊กยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ นะครับ ไอ้หลามปล่อยมานะครับ หลามน้อยปล่อยมาแล้วนะครับ โอเคนะทุกคน แล้วก็เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อม แล้วก็ขึ้นไปข้างบน หยิบอาวุธมานะทุกคน แล้วดูให้ดีๆนะว่าฉลามอะ ทุกคน ผมเผลอลงมา เฮ้ย โอเคนะทุกคน ผมจะขึ้นไปข้างบนกัน ชิบหายแล้วทุกคน ผมเผลอลงมา แล้วผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ย งั้นผมก็ขอว่ายน้ำไปเลยนะครับ ฮัลโหล ช่วยด้วย โอ้ ฮัลโหล ช่วยฉันที อ้าว ทำไมเขาคนนี้มาอยู่ใต้น้ำแบบนี้ล่ะ ทีนี้ทุกคนเราก็จะลงลึกไปเลยนะครับ เราจะมาตามล่าหาฉลามในน้ำนะครับ รีโหลดกระสุนก่อนนะครับ ผมจะตรวจตาแถวแถว เรือเรานะครับมันจะได้ไม่มาโจมตีเรือเรา โอเคแล้วก็หายใจด้วยนะครับแล้วก็ดำลงไปเลยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีรถมันจอดอยู่แล้วเขาก็สตาร์ทไว้นะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาว่ายแถวเรือ ของเรากันเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนผมไม่เห็นปลาฉลามแล้ว งั้นผมขอขึ้นไปหายใจก่อน แป๊บหนึ่ง ขอไปหายใจก่อน มีคนในเรือ เราต้องไปขอความช่วยเหลือ นะทุกคน ผมมาเลี้ยวผมจะไปหาเรือลำนั้น ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อย อย่าทิ้งผมไป อึ๊บโอเค โอเค ผมจะช่วยคนในการจัดการปลาฉลาม ซิ่งไปเลยครับ เราเพื่อแล้วผมจัดการไอ้พวกปลาฉลามมันมาเฮ้ยนู่นนี่ตรงนู้น ติดเรือ เย้ชนะ เย้ชนะแล้ว ว โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราชนะแล้วนะครับ เราจะเอาเรือนี้นะครับทุกคน
ลุกแล้ว บอกมารอแป๊บ รอแป๊บนึง
นี่นะทุกคน ผมว่าเราจะออกไปดูก่อนนะว่าเราได้อะไรกันมามั่งนะครับ เมื่อกี้ผมลางสังหรณ์ดีๆ ว่าเราน่าจะได้ไข่มาแล้ว เป็นลางสังหรณ์เฉยๆ นะครับ เรามาดูกันนะครับ ทุกคน เราล่าไข่ไม่ได้ ถือว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคน แต่เรายังไงเราก็ชนะปลาฉลามนะครับ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ